สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะผมนะใน part ที่ 112 กันแล้วนะครับสำหรับตัวละครในวันนี้นะผมนะที่เราจะหยิบมาเล่นกันนะครับผมนะก็เป็นตัวละครเงาที่ไม่มีจากรอบที่แล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะผมนะในรอบที่แล้วนะผมนะที่ไม่ได้ใส่เงาตัวละครให้ทายกัน <laughs> แต่ในคลิปพูดอยู่นะว่าเดี๋ยวมาทายตัวละครเงากันนะครับแต่ว่าแม่งลืมใส่ภาพเงาลงไปแม่งเอ้ยแม่งมีคุณผู้ชมมาท้วงอยู่ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับวันนี้นะเบลอเบลอช่วงนี้เบลอนะฮะตอนตัดงานตัดคลิปไว้ก็เบลอนะฮะคิดว่าทำไปแล้วแต่แม่งยังไม่ได้ทำสำหรับตัวละครในวันนี้ที่เราจะหยิบมาเล่นกันนะผมนะก็เป็นตัวละครตำแหน่ง fighter นะผมนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างจะหวาดกลัวทุกครั้งที่เจอมันนะครับวันนี้ <laughs> ค่อนข้างกลัวเลยค่อนข้างกลัวเลยฮะตัวละครที่ว่ามันก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าอิบารากิโดจินั่นเองนะผมนะผมเชื่อว่าตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวละครที่คุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านการเล่นมานะผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะผมนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะผมนะแล้วก็สามารถเอาไปได้ทั้งเลน top แล้วก็เลนป่าเลยนะครับอันนี้นะฮะถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับผมนะค่อนข้างจะครบครันองค์ประชุมมากๆนะครับตัวนี้นะครับอิบารากิมันสามารถเล่นได้2สายนะครับนะคือแท้งก็คือแท้งสุดเลยนะครับผมนะยืนได้แบบว่านานมากนะฮะอย่างนี้ทั้งวันยังไหวอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเล่นสาย damage นี่ก็คือแบบว่าค่อนข้างจะแรงนะครับผมนะสามารถวิ่งเข้าไปซวบซาบตัวบางๆได้แบบว่า easy เลยนะครับอันนี้นะแต่ต้องเป็นตัวบางๆนะนะฮะมันจับง่ายเหมือนจับแมงปอเลยฮะ <laughs> ยกตัวอย่างแล้วแบบว่าน่าเกลียดมากแต่มันก็น่าเกลียดอย่างนั้นจริงๆอะตัวละครตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวละครตัวนี้กันนะผมนะสำหรับอิบารากิโดจินะผมนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เล่นตำแหน่งไหนนะครับวันนี้นะฮะยังไงก็ต้องไปวัดหน้างานกันอยู่ดีนี่ว่านะครับวันนี้นะไม่รู้ว่าจองทันหรือเปล่าด้วยนะครับสมุไรแป๊บนึงนะอิบารากินี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวตามสูตรนะผมเดี๋ยวเราเล่นอิบารากิสายแท้งแล้วกันนะครับวันนี้นะฮะเอาเซตนี้มาเลยแล้วกันนะเซตแรกเริ่มนะครับวันนี้แล้วไม่มีตัวกลางเหรอเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะน้องฟุตากุจิ <laughs> น้องฟุตากุจิไปกลางจริงเหรอแต่ก็ได้อยู่นะนะฮะน้องฟุตากุจิมี skill ไปนะถ้าทีมเราว่าได้ก็ได้แหละอันนี้นะฮะเราไม่ขัดอยู่แล้วเจออะไรเอ่ยเลนบนเราเจอ โยโตฮิเมะ <laughs> โยโตฮิเมะคนเล่นเป็นนี่มันก็ดุอยู่นะอันเนี้ยแต่ว่าก็น่าจะพอได้อยู่ปะวะไม่รู้อะโอ้โหจินไม่ใช่จินนี่ว่าคินาระนะครับอันนี้แล้วก็คาโจฟุเกสึเป็น support นะครับผมนะซูซาโนโอเป็นป่านะครับชิโรนิกลางแต่จะว่าไปฝั่งนู้นไม่ค่อยมีซีซีนะครับเนี่ยฝั่งเราก็เช่นกันอันเนี้ยไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับอันนี้นะแต่ก็อาจจะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับอันนี้ skill อัพนำผมอัพเป็น skill 3แล้วกันนะผมนะเพราะมันเป็น skill สร้างความเสียหายรอบตัวนะครับนะโยโตฮิเมะน่าจะทำอะไรเราไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็คุยข่มไว้ก่อนโยโตฮิเมะก็อะไรมา heal เหรอเอา heal มา นี่เอาปะล่ะวัดปะล่ะวัดเดี๋ยวทำไมมันฟาดแรงจังวะแป๊บนึงนะวัด เอาวัดไหมล่ะเฮ้ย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 เกือบตายนะแฟดฮิวเลยนะน่าเอาดีเอาดีเอาดีก็กลัวนะน่าก็กลัวนะน่าเฮ้ยทำเล่นไหมนี่เนี่ยโจ๊กก่อนละกันอันนี้นะฮะเวล2แล้วเลือดรีแล้วด้วยอย่านะอย่านะเราคุม creep อยู่นะอันนี้อย่าเข้ามานะเราสู้เด้อเราสู้เด้อเราสู้เด้อสู <laughs> อย่างกดดันอันนี้นะฮะ เคลียร์ไป วิแม่งถ้าอยู่ในระยะนะมึงบอกเลยอันนี้ ขวนคีไปก่อนตะปบคีไปก่อนแม่งแต่ถ้าเกิดว่าผมแม่งเข้าไปจ้วงมันข้างในเดี๋ยวก็โดนป้อมตีนะผมนะถ้าเกิดว่าโดนป้อมตีปุ๊บผมก็อันนี้อีกอะเดี๋ยวก็เจ็บตัวอีกนะฮะกลายเป็นว่าจากจะได้ก็กลายเป็นเสียอีกนะฮะยังไงดีเนาะเราก็ไม่ได้มีแบบว่าเทคนิคหรือว่า pattern ในการแบบว่าตุ๊บตับศัตรูด้วยนะครับอันนี้ ชึบแต่อย่างเงี้ยได้อยู่ปะ เฮ้ยแม่งเวรกรรมไหนๆก็ขนาดนี้แหละเอาให้สุดเลยละกันเอาให้สุดเลยละกันอย่างน้อยกูก็ต้องได้หรอวะเอาดิมึงตามกูมาปะล่ะ <laughs> ไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วก็ต้องให้ได้แล้ววะอย่างน้อยก็เอ้ยเหมือนตัวป่าเราจะมานะครับอันนี้ เดี๋ยวรอให้ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้เขาจะหิวเราหรือเปล่า เฮ้ยมาจริงด้วยมาจริงด้วยเอาวะเพื่อนเอาปะเอาตัวป่า เดี๋ยว เราไม่ได้อยู่เคียงข้างกันหรือนี่เดี๋ยวก่อนแต่ได้อยู่นะอย่างนั้นอย่างนั้น <laughs> อุตส่าห์ล่อมาให้พอเหลียวไปดู minimap ปุ๊บแม่งตัวป่าแม่งเดินหนีโอ้โหใจกูหายเลยเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้แล้วอุตส่าห์ล่อมาให้ได้อยู่นะครับอันนี้นะฮะเฮ้ยแล้วโยโตฮิมิมันหายไปเลยวะหมายความว่ายังไงวะเพื่อนศัตรูหายนะระวังหน้าเนี้ยเอาโยโตฮิมิหายไปไหนวะ เอาเราได้ด้วยนะฮะเลนกลางอันนี้นะฮะน้องฟุตุกุจิได้ชิรารุอิด้วยว่ะเอาเรื่องว่ะนะฮะเดี๋ยวเราให้โยโตฮิมิเขาวิ่งมาก่อนนะฮะเราจะได้แบบตอดเขาได้แบบสะดวกสะดวกนะครับอันนี้นะฮะ จะเรียกว่าตอดได้ไหม เนี่ยได้แหละได้แหละได้แหละเอาดีฟาดดีฟาดฟาดมาดีฟาดได้แค่3ครั้งไม่ใช่เหรอเอาหมด skill แล้วนะหน้าหมด skill แล้วนะหน้า <laughs> ยังไงยังไงยังไงกูเวล6แล้วด้วยกูเวล6แล้วด้วยเอาดีเอาดีเอาดี <laughs> โอ้ยสุดยอดแข็งแกร่งมาก <laughs> ตีป้อมตีป้อมขอต้อหนึ่งได้ไหมล่ะขอต้อหนึ่งขอต้อหนึ่งได้100แล้วนะฮะได้100แล้วก็กลับแล้วอันเนี้ยนะฮะสบายใจแต่ก็อย่าเพิ่งไปดูถูกโยโตฮิเมะนะผมนะเพราะว่าตัวโยโตฮิเมะเนี่ยมันจะต้องมีของในระดับหนึ่งนะครับเนี้ยนะถึงจะเก่งนะครับนะหลังๆนี่ก็น่าจะฟาดผมเข้าได้แบบง่ายๆอยู่แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้องกดเขาไม่ให้เขาเกิด <laughs> กดแบบกดแบบกดสุดอะนะฮะ แบบว่าไล่สุดนะฮะอันเนี้ยอุ้ยเขาแฟดเลยวะเขาแฟดเลยวะเขาน่าจะเห็นผมอันนี้นะฮะเขาน่าจะเห็นผมเขาเรียกไงนะเขาน่าจะเห็นผมกด skill spell นะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อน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  เฮ้ยชึบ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 เรียบร้อยตายอีกรอบซะมึง <laughs> มันเป็นการรังแกไปปะวะเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราได้เปรียบเราก็ควรจะกดอย่างเงี้ยนะเอาจริงแล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่การรังแกหรอกเพราะว่าเดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวโยโตฮิมันก็อาจจะเก่งกว่าเรานะครับอันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องรีบกดอ่ะเอาบ้านก่อนแล้วกันนะฮะนี้เฮ้ยแต่เลนล่างก็เหมือนจะโดนนะฮะน่ะเฮ้ยเลนล่างแม่งโดนจริงว่ะแป๊บนึงนะจะต้องไปช่วยแล้วว่ะแต่ว่าเลนบนผมก็ไม่อยากปล่อยเหมือนกันว่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเลนบนแล้วเนี่ยตัวโยโตฮิมิเขาจะได้ฟาร์มนะครับอันนี้นะฮะยังไงเดี๋ยววะต้องหวังพึ่งป่าแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะขอทำเลนบนให้มันแตกก่อนแล้วกันนะครับขอทำเลนบนให้มันแตกก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเลนบนแตกแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป gank แล้วกันนะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวดันมาก่อนเดี๋ยวดันมาก่อนเหมือนเขาจะไปโถมกลางเลยแล้วนะโอ้โหเฮ้ยแล้วทำไมมันได้ถี่ขนาดนั้นนะแป๊บนึง skill หนีน้องฟุตกุจิก็มีไม่ใช่เหรอวะมันไล่ทันได้ไงอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเลนอื่นเขาก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยทีมเราแตกหมดเลย <laughs> ทีมเราแตกหมดเลยแป๊บนึงชิบหายแล้วกำลังใจหายตอนนี้นะฮะเขาอยู่ล่างกันนะครับผมไม่ได้เอา teleport มาด้วยว่ะน่าจะต้องปล่อยให้เขาฟาวแล้วมั้งดูทรง ได้อยู่ไหมโอเคนะฮะได้ตัว carry เขาอยู่ shutdown ได้นะครับอันนี้แม่งผมจะต้องกลับไปกันเลนบนต่อวะเว้ยตอนนี้สถานการณ์เลนอาจจะเล่นยากนะครับตอนนี้นะฮะอาจจะไม่ใช่ธรรมดาแล้ว เฮ้ยได้บอกว่าชึบ ulti จวบเอ้าเฮียไม่ตายแล้วทำไมเมื่อกี้ผม ulti ใส่คาโจแล้วมันไม่ตายวะแป๊บนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้เลือดคาโจมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่มันอันนี้แล้วไม่ใช่หรอยังไงวะทำไมไม่ตายงง เดี๋ยวเราแฟดหนีก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาโถมกันขนาดนั้นเราไม่ไหวเขาโถมกัน3คนแม่งไม่ไหวต้องตั้งใจเล่นแล้วต้องตั้งใจเล่นแล้วอันนี้ต้องขึมแล้วอันนี้ต้องขึมนะฮะเพราะว่าเลนอื่นเขาไม่ได้กันนะครับอันนี้นะฮะ หายนะเพื่อนฟุตากุจิ อุ้ยโดนว่ะโดนดักจริงด้วยโอ้โหอือหือแม่งเกือบได้ชิรานุอิเหมือนกันนะแต่แม่งไม่ได้ว่ะ ได้ปะเนาะโอ้โหโอ้โหโดนจ้วงโอ้โหอือหืออือหือ อือหือ <laughs> เมื่อกี้เราได้แค่ยืนนะครับผมนะแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ตอนที่แบบว่าเขาบวกเข้ามาแล้วผมนะโดน skill อะไรไม่รู้สารพัดเลยนะครับอันนี้นะเรายืนได้นะแต่ว่าเพื่อนคนอื่นเขายืนไม่ได้นะผมนะแล้วเพื่อนคนอื่นเขาโดนกันในวงเหมือนกันนะครับอันนี้นะทำให้เล่นไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับนะ โอ้แล้วเขาเอาโรจิกันนะครับอันนี้นะไม่น่าแปลกนะเพราะว่าทีมเขาได้กัน อุ้ยแม่งไม่ตายว่ะเสียดายว่ะนะฮะเมื่อกี้ผม ulti แล้วนะ ulti จริงๆมันจะต้อง stun สักหน่อยดิวะทำไมเมื่อกี้เหมือนแม่งเขาล้างซีซีแล้วก็แฟดออกมาวะไม่รู้ว่างงเหมือนกันอันนี้ โอ้โหแม่งเป็นอันนี้อีกเป็นร่างผีเสื้ออีกเวรกรรม ปลำเปลือ ยืนให้ได้อยู่อะเพื่อนมาปะมาเติมไหมถามแค่นั้นแหละ ถามแค่นั้นแหละมาเติมหรือเปล่าถ้ามาเติมมาเรายืนให้ได้นะครับวันนี้นะ โอ้ไม่ได้วะพอมันรัวกันอย่างนี้ <laughs> นะฮะ damage ฝั่งนู้นเขาเยอะกว่าวะโอ้โห 9-1 แล้ววะ คาโชก็เล่นเวทนี่หว่านะครับ ได้อยู่ไหมอันนี้นะฮะยืนให้อย่างน้อยก็เราตายก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยก็ยืนให้เพื่อนได้นะครับวันนี้นะให้เพื่อนได้เอากันแค่นั้นพอ เหมือนจะได้ shutdown อยู่ป่ะเมื่อกี้เหมือนใครจะได้ฆ่านะน่าจะฟุตากุจินะครับนะน่าจะได้ฆ่าแต่ว่าก็นะสถานการณ์ตอนนี้แบบว่าค่อนข้างจะวิกฤตนิดนึงนะครับวันนี้นะฮะเลนล่างเขาเกิดยับ <laughs> เกิดกว่าเรามากเลย ไม่ได้จริงๆเว้ย โอ้โหแม่งเกือบได้แต่ไม่ได้ แต่ก็ได้อยู่แหละนะฮะ2-2แลกกันตัวเข้ากับตัวเข้าแต่ว่าตัว damage เขายังไม่ตายดิยังเกิดได้อยู่นะว่าจะว่าไปมันไม่ได้2-2นี่หว่ามัน3-2นะเนี่ย <laughs> ลืมนับตัวเองน้องฟุตากุจิเล่นดีนะครับอันเนี้ย จะต้องหวัง step การเล่นน้องฟุตากุจิแล้วว่ะอันเนี้ยดูจากทรง แต่ว่าโอ้โหก็ห้าวไป <laughs> แต่ก็ห้าวไปนิดแต่ก็เข้าใจแหละนะฮะว่ามันอยากได้ค่า เดี๋ยวเราก็ต้องฟาร์มบ้างนะฮะหลังจากที่เราออกจากเลนปุ๊บเราเห็นสภาพทีมเริ่มย่ำแย่ผมก็ไม่ได้ฟาร์มเลยนะฮะวันนี้นะฮะคอยเดินกันทีมอย่างเดียวเลยนะครับวันนี้นะฮะไม่ได้อันนี้เลยว่ะ เอาเวลก่อนละกันนะฮะอย่างน้อยผมตอนนี้ผมก็ต้องเวลขึ้นมั้งแล้วแหละนะฮะเพราะว่าตอนนี้เวลช้าเกินไปแล้ว เชิบเชิบเดี๋ยวก่อนเขาจะนี้ป่าวะเขาจะรวบป่ะรวบแล้วนะฮะเขาใช้ ulti ไปแล้วเมื่อกี้ผมอยากให้คินาระแม่ง ulti ไปด้วยจังเลยว่ะนะฮะ เฮ้ยคินาระ ulti แล้วนะ อ่ะยืนให้ยืนให้ยืนให้ ตายป่ะชิรารุ โอเคนะฮะ มารวมกันมารวมกันเพื่อนจังหวะนี้ไม่ได้มีบ่อยๆโอเคนะฮะ โอ้ยไอตัวซูซาโนโอแม่งได้ buff อันนี้ครบเลยป่ะเนี่ยไอ้ buff กุ้งเนี่ยแล้วไอ้ buff กุ้งนี่มันช่วยอะไรได้บ้างวะ รวบได้ไหมเอ้ากูไม่ได้กด skill 2หรือนี่เดี๋ยวก่อนนะอะไรวะเนี่ยกูสภาพชีวิต ความเป็นอยู่นั้น ได้ไหม เว้ยเดี๋ยว carry เข้ามา carry เข้ามาแป๊บนึงนะ ulti ไปเลยละกันตาย โอ้ยแม่งเดี๋ยวแฟดออกก่อนแฟดออกก่อน <laughs> จะตายนะฮะมันต้องคอยผัดกันเข้าผัดกันยืนหน่อยนะไม่ใช่ผมยืนคนเดียวแต่จริงๆตามหลักแล้วมันก็ต้องอย่างนั้นแหละแต่ว่าก็ต้องให้กลับไปรีเลือดบ้างอันนี้ <laughs> นี่คือเหตุผลที่ออก hard มานะอันเนี้ยฝั่งนู้นตาย2นะครับผมนะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พลิกขึ้นมาได้อยู่นะฮะตีตื้นขึ้นมาได้อยู่นะฮะตอนนี้มาเดี๋ยวยืนนำหน้าให้นะครับอันนี้นะเรายืนได้อยู่แล้วอันนี้นะครับสบายชิล โอ้ยแต่มันก็เคลียร์ creep กันเร็วมากเลยว่ะฝั่งนู้น โอ้ยแม่ง แม่งซูซาโนโอโห ตายเกิดเหรอตายเกิดของใครวะ คินาร่ามานะครับอันนี้คินาร่ามาผมกด spell อันนี้อยู่นะผมกด spell ไอ้เชื่อมอยู่ exhaust แม่งเสือกไปเลงตัวนู้น โอ้โหแล้วใครไม่ออกคนหนึ่งวะนะแป๊บหนึ่งนะสภาพ <laughs> เจ้าเดิมนี่หว่าเดี๋ยวก่อน เหมือน damage เวทที่ผมโดนก็เยอะนะเนี่ยไม่ใช่แค่ damage กายภาพนะครับอันนี้โอ้โหแล้วแม่งพี่สิงโตแม่งเกิดด้วยอันนี้อย่างแย่สถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องเลี้ยวไปเอาอยู่แล้วป่ะกำลังวิ่งไปเพื่อนไม่รู้ทันหรือเปล่า ไม่น่าทันมาดูทรงละ เฮ้ยแต่เราแย่งได้นะฝั่งเรา เรียบร้อยนะฮะเอาดิเดี๋ยวเราเดินถ่ายให้เดี๋ยวเราเดินหน้าถ่ายให้เอาดิ กล้าเข้ามาหรือเปล่ากล้าเข้ามาหรือเปล่า กล้าเข้ามาหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละเชี่ยแต่มันกล้าเข้า carry ผมเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ให้น้องฟุตกุจิแล้วกันนะครับวันนี้นะน้องเป็น damage นะครับ ยังไงเอามาทำไมเอาแล้วรู้แล้วเข้ามาทำไมอ่ะรู้แล้วเข้ามาทำไม ฮะมันต้องเครียดมันต้องเครียด <laughs> อุ้ยดีว่ะน้องฟุตกุจิแม่งลัดได้ว่ะแม่งสุดยอดว่ะซูซานโอบอกว่าแม่ง top เล่นอะไรเนี่ย <laughs> เขาว่าโยโตฮิเมะนะผมนะไม่ได้ว่าเราแต่แม่งก็แปลกจริงอะเมื่อกี้อยู่ๆก็พุ่งเข้ามานะครับผมนะ ยังไงตายไหม ตายซะมึงโอ้โหแม่งเสือกมีตายเกิด ยังไงฮะยังไงโอเคถอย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 ก่อนถอยก่อนเขาเปิด ulti เห็นไหมนะลูกเขา <laughs> แม่งเหมือนพาเพื่อนเข้าไปตายไงก็ไม่รู้ว่าแต่จริงๆผมแม่งรู้แล้วว่าแต่ก็คือแบบว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อย่างเงี้ย มันไม่ใช่อย่างที่เราคุยกันไว้เอาตายหมดซะมั้งดูทรง โอ้โหแม่งตาย คินาระได้เพนตากูโอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้น้องฟุตกุจิแบกได้อยู่นะครับวันนี้นะโอ้โหแม่งเอ้ยผมแม่งจริงๆอ่ะโอ้โหแม่งยังไงดีวะกู <laughs> เมื่อกี้เหมือนพาเพื่อนเข้าไปตายนะแต่เอาจริงๆอ่ะเพื่อนอ่ะไม่ต้องเข้ามาตามผมก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่รู้จังหวะถอยนะครับอันเนี้ยคือผมอะกะจะเข้าไปเอาชิรานุอินะผมแล้วก็จะถอยเพราะว่าผมถอยได้อยู่แล้วเมื่อกี้แต่ก็คือแบบว่าเพื่อนเข้าไปแล้วก็เข้าสุดแล้วก็แบบเข้าไม่ถอยอ่ะเขาคิดว่าผมน่าจะเข้าสุดเลยอ่ะแต่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมแค่จะตัดกำลังรบฝั่งตรงข้ามเฉยๆอ่ะโอ้โหแม่งเหมือนพาเพื่อนไปตายเลยเมื่อกี้แม่งเลยรู้สึกเซ็งในตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โห3-7 3-7ยังไงวะเพื่อนแป๊บนึงนะฝั่งตรงข้ามทีมนายก็มีคนเล่นดีนะถ้ามึงจะบอกว่า3-7อะทีมกูขอบอกว่า2-8ได้ไหมล่ะแม่ง <laughs> คือไม่อยากพูดคำนี้นะแต่คือแบบว่าดูสกอร์ดิก็ซูซานโอมันยกอย่างนั้นมาถ้างั้นผมก็ต้องขอยกอย่างนี้บ้างอะ2-8ได้ไหมล่ะอันเนี้ยใช่ไหมล่ะยังไงมันก็เป็นทีม 5-5 นะผมนะมันจะมา3-7 2-8ไม่ได้หรอกนะครับอันนี้นะมันเป็นเกม MOBA นะครับนะมันเป็นเกมทีมนะฮะจะมาอ้างไม่ได้หรอกว่า3-7อะเหมือนทีมเขาแยกกันนะครับเหมือนเห็น ซูซานโอล่าสุดอยู่บนนะยังไงดีเพื่อนเรามีโอโรจินะเราควรจะออกกันไหมหรือยังไงตานี้ขออภัยนะผมนะถ้าเกิดว่าตึงเกินไปนะถ้าเกิดว่าไม่ค่อยได้พูดนะครับอันนี้เพราะว่าเกมมันค่อนข้างจะเดือดนิดนึงนะครับอันนี้โอเคครับผมเหมือนฝั่งตรงข้ามเขากันบ้านกันอยู่นะเดี๋ยวผมมาช่วยดีกว่าจะได้ buff สิงโตเร็วๆนะครับอันนี้นะถ้าเกิดว่าเราได้นี่ก็น่าจะการันตีมากขึ้นนะครับอันนี้ไปไหนไปไหนซ่านักนะอันนี้ยา คินาระอยู่ล่างนะครับอันนี้นะฮะ อ้าวแล้วทำไมถึงกล้ามาคนเดียวเนี่ยแป๊บนึงนะ ทำไมอ่ะคิดอะไรอยู่นะคิดอะไรอยู่อ่ะ <laughs> คิดอะไรวะทำไมถึงกล้ามาคนเดียวอ่ะงงว่ะปกติยืน cover carry ไม่ใช่เหรอทำไมอยู่ๆก็เดินมาคนเดียววะอยู่ๆทีมฝั่งนู้นก็เหมือนหมดกำลังใจนะครับนี้นะ น่าจะชนะเรามั้งอันนี้เย้ชนะโว้ยโอ้โห map เดือด map เดือดแบบตึงนะครับอันนี้โอ้ยตานี้ไม่ค่อยได้พูดว่ะขออภัยนะครับวันนี้แต่ก็ต้องยอมรับในฝีมือน้องฟุตกุจินะครับวันนี้นะน้องเล่นดีนะฮะน้องเล่นดีน้องเล่นดีนะครับวันนี้แม่ซูซานโอโอ้โหทำเป็นพูดตัวเองก็ไม่ได้สกอร์ดีนี่หว่า <laughs> ใช่ไหมซูซาโนะโอเป็นคนพิมพ์ป่ะ7-3อะไรน่ะโอ้ยเราแทงไปเกือบ120,000นะครับวันนี้นะอุ้ยไม่ธรรมดานะครับวันนี้ค่อยคุ้มค่าหน่อย <laughs> ค่อยคุ้มค่ากับการออกของแท้งมาเล่นหน่อยนะครับวันนี้นะใคร add มาวะเนี่ยน้องฟุตกุจิเหรอ <laughs> อ่ะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับตัวละครอิบรากิโดจินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครอิบรากิโดจิกันนะครับบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งหลายใน6อาณาจักรนั้นไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปกว่าธุลีในโลกอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ปีศาจเองก็เช่นกันถ้าหย่อนยานเมื่อใดก็จะถูกเผ่าพันธุ์อื่นกลั่นแกล้งรังแกแม้กระทั่งฆ่าทิ้งดังนั้นพวกเขาจึงต้องมีผู้นำเพื่อชี้ทางให้กับพวกเขาเพื่อให้อยู่รอดในโลกที่ผู้อ่อนแอเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่งเขาเสมือนเป็นประภาคารส่องนำในที่มืดสลัวแห่งนี้เขาทั้งแข็งแกร่งทั้งฉลาดอีกทั้งยังมีจิตใจสุขุมเยือกเย็นรอบคอบจนน่าหวาดกลัวนี่ก็คือเพื่อนรักของข้าชูเทนโดจิผู้ชายที่อยู่ในจุดสูงสุดของเหล่าปีศาจแต่สิ่งที่น่าโมโหก็คือตอนนี้เขากำลังถูกสองสิ่งครอบงำจนโงหัวไม่ขึ้นสุราและนาลีเป็นเพราะปีศาจสาวนามว่าโมมิจิชูเทนโดจิถึงได้ข้าจะต้องรีบพาตัวตนของเขากลับมาข้าควรจะต้องเริ่มจากตรงไหนดีนะข้ารู้แล้วอาเบโนเซเมมนุษย์องเมลจิผู้นั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรสักอย่างกับโมมิจิเพียงแค่ข้าหาเขาพบชูเทนโดจิจะต้องกลับมาแข็งแกร่งดังเดิมพลังแห่งการโกธาและความเกลียดชังจะกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้ง อ่ะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 112 นะครับอ่ะสำหรับตัวละครเงาตัวต่อไปนะผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเงาไว้ให้เหมือนเดิมรอบนี้ไม่พลาดแล้ว <laughs> โอ้โหพลาดแค่รอบเดียวเองอันนี้นะฮะ เดี๋ยวตัวละครเงาตัวต่อไปก็โอ้โหไม่ต้องเดาซะมั้งเนี่ยแป๊บนึงนะมาคู่กันขนาดนี้เดี๋ยวทิ้งเงาไว้ให้เหมือนเดิมแล้วกันนะผมนะให้เพื่อนๆเข้ามาพูดคุยแล้วก็ทายเล่นกันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมแล้วต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์พูดคุยกันด้วยนะผมนะที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของเรานะครับแล้วต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะผมนะสำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมนี่ต้องขอบคุณมากๆนะที่ยังสนับสนุนและยัง support กันอยู่นะครับไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะผมนะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเกมแล้วผมสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีผม